สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา ไล่ดู comment คนที่มา comment ช่องผมตอนนี้ มีคนกดชอบ 814 814 แล้วขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ และมีคน comment 100 คน นี่ผมกดชอบไปแล้วบางคนก็ เฮ้ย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 อย่างงี้นี่ก็ <coughs> ผมเท่กว่า เอออันนี้ผมกดชอบ อะไรอ่ะ ผมให้เลย อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้าแบบคนที่แบบ comment มาเห็นคลิปเนี้ยก็ อุ้ยได้ โอ้ใจได้โอเคโอเค ฮะ มีผู้อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค มาหาด้วยโอเค อุ้ยโอ้โห คนนี้จะอลังการเกิน เท่ไม่ อยาก เท่ไม่มากครับ เพลงตัว อ่ะกดให้ชอบไปก่อน ไม่ครับ น้อง พี่ขอโทษนะ ไม่อ่ะ ไม่นะ ฮะ ไม่นะอะไร คนนี้บอกว่าไม่เท่ ไม่ชอบใจ เท่เท่ครับ โอเค อันนี้ไม่รู้ว่าไม่นะอะไร แต่ขอไม่กดชอบก่อน เอ๊ะ กดชอบไปก่อนแล้วกัน กลัวกลัวน้องเสียเท่ค่ะ อุ้ยน้องละอุ้ย อันนี้เป็นลาบูบู ลาบู ลาบู ลาบูสันโดน คนที่มา comment ช่องผมมาเห็นคลิปนี้ก็แบบ ยินดีด้วยนะคะ ผมกดชอบ อุ้ย เกือบลืมคนนึง เท่มากค่ะ โอเค ชอบชอบค่ะ โอ้ เอออันนี้คนนี้เท่มาก โอเคทำไมต้องเป็นรูปเนี่ย อีโมโอเค ก็ครบหมดแล้วเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู
หน้าตาของเขาเจ้าชู้
แต่ผมอยากจะบอกว่าทำไมต้องมีผู้หญิงคนนี้มายืน
อย่าไปน่ารัก
เนี่ย และ โอเค ปามี่อะไรวะ คน อุ๊ย ขอโทษที่มีคำหยาบ โอเค ทุกคน คนที่มา comment มาเห็นคลิปนี้ก็ ส่วนคนที่มาด่าผมอะ สม ส่วนคนที่มาชมผมว่าหล่อก็ เดี๋ยวพี่จะสุ่มติดตามคนนึง มาเลย เดี๋ยวพี่จะสุ่มติดตาม สักใครคนใดคนหนึ่ง นี่ ตอนนี้ผมลงคลิปใหม่แล้ว สามคลิปข้างบนเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ สองคลิปข้างบนเนี้ย ไปดูด้วยนะ